ทำนายฝัน ฝันเห็นเด็ก ฝันอุ้มเด็ก ฝันเลี้ยงเด็ก หากฝันถึงเด็กตัวอวบอ้วนขาวสมบูรณ์จะเป็นฝันที่ดีมากค่ะ บ่งบอกถึงผู้ฝันมีบุญวาสนาค่อนข้างดี แต่ถ้าหากฝันตรงข้าม ว่าได้อุ้มหรือได้เลี้ยงเด็ก ดำแห้งหรือมีแต่กระดูก แปลว่าไม่ค่อยดีนัก อาจมีเรื่องทุกข์ใจลำบากกายและมีอุปสรรคต่างๆเข้ามา เลขเด่นนำโชค ฝันเห็นเด็กหรืออุ้มเด็ก หรือเลี้ยงเด็ก เลขนำโชค เด่น หนึ่ง สาม จับคู่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สามสี่ สามสาม สามศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์สาม สี่หนึ่งหนึ่ง สามหนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่งสาม